สวัสดีครับพี่น้องโอ้ยมาก็เห็นแต่โคก มาก็เห็นโคกเลยพี่น้องเลยโอ้ยใช่แม่น <laughs> มามาพี่น้อง มื้อนี้พามาตำบักหุ่ง อ่ามาเฮ็ดส้มตำ ตำมะละกอกันพี่น้องเลย อ่า พาตำมะละกอกินกับต้มไข่ไปแล้วกันมื้อนี้ บ่มีหยังได้พี่น้องมื้อนี้ งาน งานด่วนงานด่วนมื้อนี้ฮะ ใส่พริกสิบหน่วยพุ่นโอ้ กินได้บ่คือเป็นตาเผ็ดแท้พี่น้อง ตำใส่มะขามหน่อยนี่พี่น้องอืม ยับเข้ามาพี่น้องยับเข้ามา ข้ามหน่อยเอาใส่ตู้เย็นไว้คือมาเสียส่งสิเสียได้พี่น้อง ตำใส่มะขามหน่อยเบิ่งมื้อนี้ เป็นบรรยากาศ ลูกทุ่งบ้านเฮาเนาะ ใส่กระเทียมลงก่อนพี่น้อง จัก สี่หาเงียงหกเงียง อ่าเดี๋ยวแต่ อ่า เดี๋ยวแต่ผู้สิ ใส่บ่ใส่ พี่น้อง ถอยออกมาจักหน่อยเนี่ย ที่คงก็ตา <laughs> เอา มื้อนี้จัด งานด่วนนี่เลยพี่น้องนี่ บ่มีหยังหลายมื้อนี้ ส้มตำส้มตำพี่น้อง พาพี่น้องทำส้มตำ อาหารกินประจำวันนี่ล่ะพี่น้องเอ้ยกับข้าวกินประจำวันนี่ล่ะ นำเสนอพี่น้อง บ่มีแนวใดดีๆมาอันนี้ กับข้าวหมุนเวียนแต่ละมื้อแต่ละเว้นแต่ละ เรื่องแต่สิถืออิหยังเนาะพี่น้อง อืม กับข้าวบ้านๆเฮานี่ล่ะ ใส่น้อมะเขือเทศว่ามันเน่าบ่ได้บ่ โอ้ย นี่ครับ มะเขือเทศ มะเขือเทศใส่ก่อนบ่มีน้ำตัวมะเขือเทศนี่มันเม็ดก็ยังบ่มี อบปลาไว้ครับอบปลาทูไว้พี่น้องดังหึนๆอยู่ อ่าปลาดาก็ ใส่ ผงฟ้าสีส้มห้อยละ ครับ ก็ พี่น้องจะ จักราคากะ ปลาร้าฟ้าสีส้มผมนี่กะ เบิ่งครับผมติดแท็กไว้อยู่ครับอยู่ มุมจอหั่นน่ะ มุมจอเดี๋ยวแต่มันสิขึ้นลางเทื่อมันก็ขึ้นอยู่ข้างบนลางเทื่อมันก็อยู่ข้างล่างเด้อครับเด้อ น้ำปลาร้าแซ่บ น้ำปลาร้าแซ่บนัวของ พี่ใหม่ร่วมพรเฮานี่ล่ะฮะบอกเพิ่นซะซั่น <laughs> เดี๋ยวผม ผมสิติดไว้หน้าจอหั่นน่ะพี่น้องจิ้มไว้เบิ่งโลด อ่า ไปตรวจเบิ่งมีหลายเจ้าอยู่เดี๋ยวผม ติดไว้หลายเจ้าอยู่พี่น้อง ปลาแดง ปลาร้าต้มแซ่บแซ่บนัวๆเฮานี่ล่ะ ใส่หยังได้แน่พี่น้องมันลืมได้ได้นี่ คือสิครบรสเด้อเนาะ นะนี่ล่ะพี่น้อง โอ้ อย่าประมาทเพิ่นพี่น้อง ใส่เพิ่นจักหน่อยแน่นี่ แต่ว่าผมบ่บีบเด้อพี่น้อง มันสิสมเกินไปนะ ไปพี่น้องเดินทางเฮา ออกเดินทางเด้อ อีกแล้วผมนี่ อ่า ตำสุดตำยามได้บ่มีน้ำนำเขาเจ้าเทื่อบริสุทธิ์นำเขาเจ้าเทื่อพี่น้องเอ้ย แหงก็เตือนอยู่ อัวตัวอัวตัวพี่น้อง ตำมีแต่อัวตัว <coughs> บ่มีน้ำนำเขาเจ้าจักเทื่อ จักแม่นใส่สูตรใด ผู้ใด มีสูตรก็บอกมาเนี่ย เหม็นมาเนี่ยพี่น้องเอ้ย เอออย่ายั่วเฮิงหลายพี่น้อง เพิ่นว่ามันสิเหม็นดมเพิ่นว่า ซีมเบิ่ง นัวบ่ จืดน้อยหนึ่งมีแต่เผ็ด อืม น้ำปลาร้า น้ำปลาร้าแซ่บ ปลาร้าแซ่บว่าซั่น เดี๋ยวผมจะ ติดไว้หน้าจอนะพี่น้องเขาไปจิ้มเบิ่งเด้อ น้ำปลาร้าไผก็ได้ อยู่ในหน้าจอนะพี่น้อง หน้าจอของเครื่องนะ หรือมันสิขึ้นข้างล่างมาจากล่ะ บางทีมันก็ขึ้นมุมข้างล่างข้างหัวมือเด้อพี่น้องเด้อ ข้างหัวมือซ้ายมือของพี่น้องอะนะ ผลิตภัณฑ์นะ เดี๋ยวผมจะเอาไว้หั่นน่ะ ปลาร้าแซ่บ อ่ะ มาเบิ่งนี่ มันต้องมีจังหวะนี่เพิ่นว่า สามสองหนึ่งจังหวะจังหวะนี้ต้องมาเพิ่นว่า โอ้นจานโจโกพี่น้องเอ้ยมากินน้ำกัน กินน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ ตำ หุง ตำมะละกอบ้านเฮานี่ล่ะ บ่มีกบมีปลาปิ้งมันคือเขาเจ้าดอก กินกับต้มไข่นี่นะพี่น้องเออเสียคือกันเนี่ย นะขออนุญาตปอกไข่ก่อน อืม นะพี่น้องแล้วเลย เรียบร้อยแล้วพี่น้อง นี่ไง ส้มตำต้มไข่ ไข่ต้ม หัวโดนแล้วพี่น้องเอ้ยนี่มะเขือเหี่ยวหนึ่งอยู่นี่ฮะ บ่มีผักพี่น้องนะ ซ้ำนี่ละพี่น้อง อาหารจานด่วนเนาะ เอาขอขอบคุณนะครับเด้อสำหรับมื้อนี้ก็ได้ นำเสนอตำหมักฮงส้มตำนี่ละ กับต้มไข่บานๆเฮานี่ละพี่น้องเอ้ย กับปลาทู ปลาทูอบอบเอาครับกรอบคือกัน ฮะขอขอบคุณผู้ที่เข้ามาเยี่ยมชมครับขอบคุณทุกซับทุกใด ขอบคุณทุกการติดตามครับอย่าลืมครับ อย่าลืมจิ้มเข้าไปเบิ่งผลิตภัณฑ์ครับผม เอา แปะไว้หั่นนะครับหน้าจอนะทางข้างล่างครับขวามือ ครับพี่น้องมีหยังแหน่จิ้มเข้าไปเบิ่งให้นำแหน่พอใจก็ซื้อครับ อ่ะบ๊ายบายครับเจอกันคลิปหน้าครับ